สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel yosita หกหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะ วันนี้นะคะโยก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนแรกอะคิดอยู่ว่าเพชรบูรณ์อะเราจะไปไหนดี ถ้าไปวัดอะเราก็เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่โยเคยทำคลิปครั้งแรกนะคะ เราก็ไปวัดผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือเราจะลองไปที่อื่นที่เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ดูไหม ก็เลยนึกถึงภูทับเบิกขึ้นมานะคะ แล้วพอ search เข้าไปใน Google ตามแบบที่ต่างๆเนี่ย ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยภูทับเบิกมันก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวมากๆเลยนะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ โยอยากจะบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิคือ ยี่สิบสี่ องศา แต่โยรู้สึกว่าแบบมันเย็นมากๆเพราะอะไร ทุกคนดูดูวิวข้างหน้าสิคะ อากาศคือดีมากแล้วลมก็คือพัดตลอด วันนี้นะคะ แผนเที่ยวของเราก็คือ สองวัน หนึ่งคืน เดี๋ยวที่พักก็แบบเดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านนอหมอ เมนูเขาแบบมีเป็นมาม่าแล้วก็มีราเมงด้วยนะคะโยกับพี่วิวสั่งไปแหละ เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟนะคะ กับวิวแบบ หลักล้านต้องอร่อยแน่ๆเลยอะเดี๋ยวเราไปแอบดูกันว่าร้านเขาอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็น่าทานมากแค่ไหนนะคะ ของโยเป็นเมนูราเมงหม่าล่าหมูชาชูนะคะทุกคน น่าทานมาก ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดสูงสุดของภูทับเบิกนะคะ สูงสุดไหมไม่รู้แต่ว่าขับรถขึ้นมาแล้วที่นี่มันสูงที่สุดแล้วอะ แล้วที่นี่นะคะนั่นก็คือสถานีภูทับเบิกนะคะ มีของขายต่างๆมากมายนะคะ แล้วโยก็แอบเห็นสตรอเบอรี่ด้วยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าน้องลูกใหญ่ไหม เพราะว่าอยากกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆหน่อย แล้วที่นี่ก็มีไวน์ขายนะคะทุกคน มันแบบมันหลากหลายมากเลยอะ ไวน์สตรอเบอรี่ แล้วก็มีเมลอน อันนี้เป็นไวน์ทับทิมนะคะ เมื่อกี้โยแอบชิมเมลอนแล้วรู้สึกแบบกลิ่นมันหอมแบบหอมหอมแรงมากอะ อืม อร่อยนะ คือชิมตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะ เพราะว่าแม่ค้าชิมเยอะมาก
ชิมได้หมดร้านเลยนะพี่
โอ้
มีให้ชิมทุกอย่างเลย
อืม
เมลอนก็มีนะ มีทับทิมแอปเปิลด้วยค่ะลูกค้า มีบ๊วยลืมผัวด้วยนะ มีเยลลี่ถั่ว
คือตอนเนี้ยทุกคนโยรู้สึกว่ามันเหมือนไม่มีอยู่จริง อากาศดีเหมือนไม่มีอยู่จริงอะทุกคน แต่ก็น่าหวาดเสียวกลัวตกมากอะ คือเราผ่านหลายโค้งมากกว่าจะขึ้นมาถึงจุดนี้นะคะทุกคน ข้างล่างก็คือเหมือนแบบ มันเป็นภูเขา แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นบ้านเล็กๆเล็กๆอยู่เป็นหย่อมๆโยก็ไม่รู้เหมือนกันว่านู่นคืออะไร พี่บิวว่าใช่พิษโลกไหมคะ ไม่น่าเนาะ มันมันดูเล็กเกินไม่น่าใช่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านั่นคืออะไร แต่ที่นี่เย็นมากประมาณ ยี่สิบสาม องศานะคะ แล้วก็แบบเป็น มีลมเย็นพัดตลอดนะคะ เพราะว่าอยู่บนเขาด้วยอากาศดีมาก หนาว เรามาดูอากาศตอนนี้กันนะคะทุกคน ก็คือต่ำสุด สิบหก องศานะคะ ถ้ายิ่งมืดเนี่ยก็จะยิ่งอุณหภูมิต่ำลง แต่ตอนนี้คือ ยี่สิบ องศา แล้วเราก็แต่งตัวมาด้วยความชิลว่าแบบอุ๊ยก็คงไม่หนาวเท่าไหร่หรอกมั้งก็แค่เย็นๆ แต่ตอนคืนรู้เรื่องนะคะ <laughs> แล้วก็สำหรับใครที่อยากที่จะมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคนที่ภูทับเบิกเนี่ยก็มีสตรอเบอรี่ให้เก็บเหมือนกัน แต่เมื่อกี้โยลองไปสอบถามแม่ค้าแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากมาแบบอยากเก็บไปด้วยเนี่ยช่วงเนี้ยโยมาเดือนพฤศจิกายนใช่ป่ะประมาณแบบเกือบปลายๆแล้วนะเขาบอกว่ามันยังไม่ได้มีเยอะขนาดให้เก็บได้ ถ้าอยากจะเก็บอ่ะจะต้องมาช่วงประมาณแบบยี่สิบธันวาคมเดือนมกราเนี่ยก็เยอะละถ้าใครอยากเก็บสตรอเบอรี่ให้มาช่วงนั้นนะคะทุกคนแน่นอนว่าจะมีให้เก็บเยอะมากโยก็คือพลาดและทริปนี้ไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่ในความฝันก็คือแบบเออได้มาเก็บสตรอเบอรี่แบบทำคลิปนะคะไม่ค่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรวันนี้เราซื้อสตรอเบอรี่ไปแล้วนะคะแล้วก็ไวน์อีกนิดหน่อยนะคะก็เป็นไวน์ผลไม้ที่เอออร่อยดีนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าวิวตรงนี้ทุกคนคือมันสวยมากๆเลยอะเหมือนแบบเหมือนความฝันเลยอะ ฝันว่าหนาวมากตอนเนี้ย <laughs> แต่เราจะแพนให้ทุกคนดูว่าแบบอากาศหนาวมาก ตอนนี้มันเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่มีที่พักเลย เราค่อยไปหาเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ใครมาภูทับเบิกกลัวไม่มีที่พักคิดผิดมาก เพราะว่าที่พักอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ขนาดมาแบบนี้นะ ก็ยังมีที่พักให้เลือกอยู่ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือทุกคนคือวิวมันดีมากอะ อยากมีบ้านอยู่นี่จัง ถ้าบ้านโยอยู่นี่พี่บิวจะมาหาเดือนละกี่ครั้งคะ สองปีครั้ง จบเลย หนาวอะ ควันออกปากยัง ยังฮะโอเค
เขาบอกธันวาหนาวหนาวกว่านี้อีกนะ
ใช่ ธันวาจะหนาวกว่านี้ค่ะ เหมาะกับการแบบมาเที่ยวเป็นครอบครัวไหมก็แบบมากับเพื่อนๆหลายๆคนแบบจอยๆ หนาวอ่ะ เสื้อเราอาจจะบางไปแล้วแหละตอนเนี้ย เฮ้ย ทุกคนรู้จักลูกหม่อนไหมคะ อันนี้คือลูกหม่อนหรือที่เรียกว่ามันเบอรี่นะคะ จะแบบหวานๆอมเปรี้ยว ถ้าสุกแบบแดงๆกำๆเนี้ยก็เริ่มหวานแหละ แต่ถ้าเขียวๆ เอ้ย เขียวๆ แต่ถ้าแบบแบบเนี้ยส้มแบบแดงสดเนี้ยเปรี้ยว โยรู้สึกว่าถ้าใครอยากเที่ยวที่แบบว่ามีความเป็นเมืองอยู่อะให้ไปเชียงใหม่ แต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยนี่มันแบบมันดอยมันเขาจริงๆนะ มาภูทับเบิก เดี๋ยวเรามาดูที่พักที่เป็นกระโจมกันนะคะ คนถ่ายก็ระวังตกบนไดด้วยนะ คือเราสามารถเดินดูได้ไหมอะ น่าจะได้เนาะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตดูกระโจมหน่อยนะคะ โอ้ยหนาวอะ อุ๊ยพี่บิวน่านอนมากเลย เฮ้ยน่านอนอะ เออน่านอนอะ แต่ต้องหนาวแน่เลยอะ เฮ้ยน่านอนอะ
นอน
แต่ถามจริง
นอนช่อไหน
ถามจริงว่าใครจะมานอนเล่นตรงนี้ไหว
พี่เอง
หนาวขนาดนี้ เฮ้ยทุกคนดูโย
ขนลุก
เชื่อยังว่าหนาว เฮ้ยข้างล่างก็น่านอนอ่ะ ไปดูข้างล่างป่ะพี่บิว ตอนนี้ก็คือเดินไปเรื่อยๆแล้วนะโยกับพี่บิวอะ อะไรนะคะ
มึงจะไปทางไหน
โยคิดว่าเราควรหาที่พักได้ละ เพราะว่าเริ่มหนาวละ ตอนนี้โยเริ่มแบบหนาวจนปวดหัวอะ
ปวดหัวแล้ว
ใช่
ไปดูห้องน้ำด้วยไง
เขาเปิดได้เหรอคะ เฮ้ย เปิดได้ ก็เป็นน้ำอุ่นแหละ เพราะว่าที่นี่มันหนาวมากอะทุกคน
อืม
ก็เป็นน้ำอุ่นนะคะ มีน้ำอุ่นให้ แต่ว่าก็ส่วนตัวนะ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ห้อง
ว้า ว สวยมากๆเลย I love you ที่นี่ และแล้วตอนนี้เราก็ได้ที่พักนะคะทุกคน ชื่อที่พักของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือผากลางหมอกนะคะ เป็นแบบ feel โดมนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะที่ที่มันเป็นเหมือนสแลนนั่งลงไปอะเขาเรียกว่าอะไรคะพี่บิว เอ๊ะเอ๊ะเขาเรียก อ๋อ ตาข่าย ตาข่ายที่มีไว้สำหรับนั่งลงไปนะคะทุกคน ตอนแรกอะก็คิดว่าหรือเราจะไปนอนที่ที่แบบว่ามันเป็นอ่างดี อ่างแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่อ่างอะมันอยู่ด้านนอก แล้วก็คุยกับพี่บิวว่าเฮ้ยพี่บิวอากาศประมาณเนี้ยโยจะแช่เหรอ โยบอกเออโยไม่น่าแช่อะมันหนาวอะ ก็เลยไม่เป็นไรเราจองที่พักที่เนี่ยแหละ แล้วเราอะได้ซื้อไวน์มาใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ได้แก้วแถมมาด้วยใช่ปะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมาะกับอากาศตอนนี้มากเลยอะแล้วทุกคนดูวิว เดี๋ยวโยให้ดูวิวนะ ก่อนจะดูวิวโยให้ทุกคนดูเท้าโยก่อน ตอนแรกก็คือพี่บิวอะซื้อรองเท้ามา เอ้ยซื้อถุงเท้ามา เพราะว่ารองเท้าผ้าใบมันกัดใช่ไหมคะ แล้วมันมีสามคู่ โยก็เลยไม่สนใดๆทั้งนั้น เพราะตอนนี้หนาวแล้วก็เท้าแทบจะเป็นตะคริวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแอบเอามาใส่ซะเลย ไอเทมคู่ในวันนี้ จิก <laughs> และนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนของที่พักของเราในวันนี้นะคะทุกคน สวยมากๆเลยอะ แล้วก็มีไฟด้านล่างที่น่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นเมืองนะคะ ข้างล่าง น่าจะเป็นเพชรบูรณ์เนี่ยแหละโยเดานะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่พักของเรากันนะคะ ที่พักของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะโดม ค่าราคาที่พักนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มีอาหารเช้าให้นะคะ ห้องน้ำจะอยู่แบบบริเวณด้านข้างนะคะ ทุกคนอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นโดม ข้างในก็ อันนี้เป็นห้องแบบไม่มีแอร์นะคะทุกคน แต่โยคิดว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องมีแอร์ก็ได้อะ เพราะมันหนาวมากเลยอะ ชาดา นี่ก็คือความรกของห้องเราในตอนนี้ <laughs> คือโชว์อะไรเนี่ย รกมากเลยอะ เฮ้ย ขอโทษในความเรียวนะทุกคน ข้างในก็คือจะมีความอุ่นระดับหนึ่งนะคะ ก็จะมีลิ้นชัก แล้วก็มีแก้วกาแฟ มีน้ำดื่มให้สองขวดนะคะ แล้วก็มีโอวัลตินให้ อันนี้เป็นห้องพัดลมนะคะ ห้องน้ำเหรอ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ อันนี้เป็นที่นั่งนะ เราพาไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ใช้รวมกับคนอื่น ก็จะใช้แบบที่พักใครที่พักมัน ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ มีกระจกให้ แล้วก็เป็นน้ำอุ่น เป็นชักโครกนะคะ ก็โอเคนะ สะอาดอยู่ ไม่ใช่สะอาดอยู่ สะอาดเลย <laughs> ตอนนี้เราก็รออาหารมาส่งนะคะ เพราะว่าเรามาถึงที่พักก็ค่อนข้างเย็นแหละ ก็เลยต้องรีบสั่งอาหารไปนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะมาส่งค่ะ พี่วิวก็คือไม่สนอะไรแล้วตอนนี้ นอนดูวิวอย่างเดียว สวยไหมคะพี่วิว เดี๋ยวตอนเช้าโยจะปลุกพี่วิวมาตอนหกโมงให้มาดูวิว พี่วิวต้องตื่นนะ
นอน นอนตากอากาศกัน
เออ <laughs> สักพักเผลอหลับตรงนี้แหละ วันนี้เราก็ซื้อไวน์มานะคะทุกคน อันนี้เป็นไวน์เมลอนนะคะ เราซื้อไปทั้งหมดสามขวด เพราะว่ากะให้บ้านพี่วิวหนึ่ง บ้านโยหนึ่ง แล้วก็กินเองอีกหนึ่งนะคะ ซื้อสามแถมแก้วไวน์หนึ่งใบนะคะ ทั้งหมดราคา หนึ่งพัน บาท หอมอ่ะ เรามาชิมกัน ถ้าแม่ดูคลิปนี้อยู่นานๆหนูกินทีนะคะ หอมมากเลย มันเป็น feel แบบหวานๆ แล้วก็แบบหอมกลิ่นผลไม้ค่ะทุกคน ดีมากเลยอะ ถ้าใครมาที่นี่อย่าลืมซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆพี่ๆที่บ้านนะคะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ โยก็ขอตัวไปอาบน้ำ แล้วก็อาจจะหาอะไรดูนิดๆหน่อยๆ แล้วก็นอนแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย หมดไปกับวันแรกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีในเช้าวันที่สองค่ะทุกคน เช้านี้เป็นเช้าที่บรรยากาศดีที่สุดในชีวิตโยแล้วล่ะ เพราะว่าอากาศประมาณแบบอุณหภูมิมันประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศานะคะทุกคน ตื่นมาแล้วก็แบบมาตั้ง time lapse ให้กับทุกคนดูนะคะ แบบมันสวยมากๆเลย อากาศก็ดีมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปที่วัดป่าภูทับเบิกกัน ห่างจากที่พักประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารออาหารเช้าก่อนได้อาหารเช้า <laughs> ใช้คำว่าได้ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวัดกันค่ะทุกคน หนาวจังเลย <laughs> ทุกคนมาเที่ยวกันได้นะ แต่เอาหมวกมาด้วยก็ดี หนาวหัวมากเลย อ๋อนี่ไงเทคนิค อ๋อทุกคน โอเคเขายังชั่ว มันเป็นบรรยากาศที่แบบหนาวนะ แต่ว่ามันไม่มีน้ำค้างอะทุกคน แปลกมากเลย เพราะถ้ามีน้ำค้างก็คงตะแกรง เขาไม่เรียกว่าตะแกรง เขาเรียกตะข่าย ตะข่ายก็คงชื้น มีน้ำค้างแล้วเราก็คงก้นเปียกค่ะ และนี่ก็คืออาหารเช้าของเราในวันนี้นะคะทุกคนเป็นเมนูแบบ อิ่มอิ่มอิ่มไหมก็อิ่มเลยมั้งสบายท้องนะคะนั่นก็คือเมนูข้าวต้ม เห็ดค่ะที่นี่เขาปลูกเห็ดเองเหรอ รู้สึกว่าแบบมีหลายเมนูเห็ดมากเลยเมื่อวานนี้สั่งต้มจืดมาก็ให้เห็ดเยอะมากๆนะคะแล้วก็ top โปรตีนด้วยนี่เลยไข่ต้ม น่าจะไข่ลวกมากกว่าไหมคนละฟอง แล้วก็เราก็ได้ทำการชงโอวัลตินกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราหิวนะคะ พี่เอากี่บาทคะ พอไหม
หลายบาทอยู่
หลายบาทอยู่โอเค โยยกหม้อนี้ให้พี่เลย อันเนี้ยของโยอันเนี้ยของพี่ อันนี้ละกันอ่ะ เฮ้ยก็เยอะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอกไข่ พี่ว่าโยจะตอกไข่สวยปะ ฮะ
ได้อยู่นะ
ฮะนะ
อืม
เฮ้ย อ๋อเป็นไข่ยางมะตูมเดี๋ยวนะ เราต้องใช้ช้อนควานออกมา อึบ นี่เขาต้มไข่ได้ดีมากเลยอะทุกคน เป็นมืออาชีพเวอร์ ที่พักเรา พันห้าร้อยรวมอาหารเช้านะคะทุกคน ถ้าเป็นช่วงแบบวันหยุดเขาจะคิดแพงขึ้นใช่ไหมคะพี่บิว
ใช่ขึ้นมาอีกห้าร้อย
เรามาชิมกัน บอกว่ามาชิมกันแต่ในปากก็คือเคี้ยวตุยๆแล้วนะ มันเป็นความอร่อยแบบ อร่อยแบบไม่ชูรสอะทุกคน มันอร่อยแบบ
แบบเจ็ด
เอออร่อยแบบจืด เอ๊ะหรือจริงๆแล้วความจืดก็คือความอร่อย อร่อยต้องให้พี่บิวลองชิมเพราะพี่บิวเป็น เจ้าพ่อกินอาหารจืด
กินเสร็จก็อาบน้ำ
เดินทางไปวัดป่าภูทับเบิกกันค่ะ เดี๋ยวเราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักกันนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไป วัดป่าภูทับเบิกกันต่อค่ะ อันนี้ก็คือแบบนักท่องเที่ยวมาตรงนี้กันเยอะมากโยไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นตลาดแบบยาวมากเลยค่ะพี่บิว เนาะ โอ้ยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากใหญ่กว่าที่โยซื้อเมื่อวานอีกอะ พลาดละเราพลาดละ อ๋ออันนี้เป็นจุดชมวิวภูทับเบิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถส้มเพชรบูรณ์หล่มสัก ก็เดาว่า
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เราสามารถนั่งรถมาได้อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า
มันวิวอีกอีกด้านหนึ่งอะ
ใช่อันนี้เป็นวิวอีกด้านหนึ่งเมื่อวานโยกับพี่วิวคิดว่าแบบเออถ้าไปอีกมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ก็เลยนั่นแหละค่ะไม่ไป
เลี้ยวซ้าย
ว้าวบรรยากาศดีมากเลย โอ้ก็ดูมีอะไรเยอะอยู่นะพี่วิว อันนี้ก็จะเป็นแบบห้องพักเรียงรายกัน โอ้โหทุกคนดูความสูงชันของที่นี่นะ
อีกสี่ร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
โอ้สวยอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองมานะคะเพราะว่าถือว่าเป็น ในประเทศไทยเนาะแล้วก็มาไม่ยากนะคะถนนดีรถเก๋งขึ้นได้ และที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือสถานที่ที่เราจะไปนะคะเป็นวัดภูทับเบิกค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่วัดป่าภูทับเบิกกันนะคะทุกคนพอขึ้นมาแล้วเนี่ยบรรยากาศก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ โดยรอบเนี่ยก็จะมีแบบเขาปลูกต้นไผ่ไว้เยอะมากเลยค่ะทุกคนมันให้บรรยากาศที่แบบ เย็นแล้วก็รู้สึกแบบขลังนิดนึงนะคะเราก็เลยให้เกียรติสถานที่โดยการเอาผ้า ยาวมาคลุมนิดนึงนะคะเพราะว่ากระโปรงเราสั้นไปนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจดีย์ด้านบนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เท่าที่เราไปดูใน Google เนี่ยคือที่เนี่ยเขาเริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองห้าสามสี่ นะคะก็ประมาณ สามสิบสาม ปีมาแล้วเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะ สามสิบสาม ปีแล้วก็ยัง เหมือนเขาก็บูรณะแบบสร้าง สร้างประติมากรรมรูปปั้นอะไรอย่างงี้มาขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาก็เห็นเขากำลังปั้นอยู่ด้วยนะคะ สวยดี แต่เราขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ หอบแล้ว เดี๋ยวเราลองขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะทุกคน ด้านใต้เจดีย์นะคะ ก็จะมีพระปางนอนอยู่นะคะ แล้วก็มีที่ให้สักการะนะคะ เดี๋ยวเราไปสักการะขอพรกันค่ะ ขอพรให้ YouTube ปีนี้ ไม่ไม่ปีนี้ก็ได้ ปีหน้าก็ได้ มันสิ้นปีแล้วใช่ไหม ปีหน้าได้แสนซับ โอเคค่ะทุกคนเราขอพรเสร็จแล้วนะคะว่าขอให้ YouTube ปีหน้าเนี่ยได้แสนซับใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปคาเฟ่กันค่ะ ชื่อคาเฟ่ว่าคาเฟ่อาหยงนะคะ ดูรีวิวมาจาก เลมอนเอท นะคะ ก็บรรยากาศโอเคเลย มันอยู่ตรงเลยจุดที่พักมาค่ะ ก็ต้องขับรถลงไปอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ตอนนี้โยกับพี่บิวก็เริ่ม หิวแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวต้มได้ย่อยไปหมดแล้ว แล้วเราจะต้องไปหาอะไรทานที่ร้านกาแฟแล้วล่ะค่ะ ดูความหัวฟูของคนไทย <laughs> บรรยากาศดีมากๆ ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมอ่ะ มันดีจริงๆนะ อยากให้เสียงมาแบบอยากให้เสียงลมเข้ากล้องอ่ะ จะรู้สึกว่าแบบฟังไปแล้วแบบ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย สดชื่น นี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหยงคาเฟ่แล้วนะคะทุกคน ก็อยู่ก่อนที่จะถึง นอหมอคาเฟ่นะคะ ที่เรากินราเมงเมื่อวาน ลงจากที่พักมานะคะ พอมองจากด้านล่างขึ้นไปอะทุกคนบ้านพักก็คืออยู่สูงมากๆเลยนะคะ แปลว่าเมื่อวานที่เราพักอะก็คือขึ้นไปสูงพอสมควรเลย แล้วก็วัดก็คือตอนนี้มองไม่เห็นละ อุ้ยมองเห็น วัดก็คืออยู่นู่นนะคะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันค่ะ ในร้านก็จะมีเป็นขนมเค้กน้ำ มีขนมปัง แล้วก็ไม่แน่ใจมีเมนูอาหารด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ้ยหนาว ไง มีเมนูข้าวแล้วก็เบเกอรี่นะคะทุกคน สปาเกตตี้ เฟรนช์ฟรายก็มีนะ
เมนูน้ำอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ โอ้โห นั่งไม่ไหวแน่ๆเลยอะทุกคน หนาวเกิน
หรือว่าร้อน
มันมีแดด
ทั้งร้อนทั้งหนาว
มันมีแดด แต่ว่ามันหนาวอะ ขนมันลุก ขนโยลุกอะ ดูดิ
สรุปก็คือทั้งร้อนทั้งหนาว
ทั้งร้อนทั้งหนาว ร้อนแดด แต่หนาวลม นั่งล่างดีกว่าเนาะ ไปนั่งล่างกันค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องกินอะไรร้อนๆ โยแอบทำหกนิดนึงอะ ไม่เป็นไร อ๋อ โอเคค่ะ ได้แล้ว เนยนมน้ำตาลทุกคน ขนมปังปิ้ง เลิฟเวอร์ แน่นอนว่าต้องอร่อย เป่าแล้วหลุด อ๋อ ของโยเป็นข้าวหมูทอดกระเทียมนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เมนูอาหารในวันนี้นะคะ ก็เป็นแบบราคาก็ไม่ได้แรงมากนะ เป็นราคาแบบสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ข้าวก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบห้า บาท เฟรนช์ฟราย เจ็ดสิบเก้า บาทก็ทั่วไปนะ แล้วก็โกโก้ร้อนประมาณแก้วละเจ็ดสิบนะคะ ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ บาท อร่อยไหมคะพี่วิว เผ็ดไหม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวทริปภูทับเบิกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งการเที่ยวในทริปนี้เนี่ยโยรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ถ้าใครมาแล้วอยากมีกิจกรรมเพิ่มเติมอย่างเก็บสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำให้มาช่วงเดือนธันวาเป็นประมาณแบบปลายๆเดือน แล้วก็เดือนมกรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมเก็บสตรอเบอรี่ไปเที่ยววัดต่างๆนานาได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากพักที่พักเดียวกับโยนะคะ ชื่อที่พักว่าผากลางหมอกนะคะ ถ้าวันปกติเนี่ยโดมจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยก็จะ top อีกประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ มีอาหารเช้าด้วยวิวสวยด้วยนะคะ แนะนำเลยสำหรับวันนี้นะคะโยกับพี่วิวไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย